แพ็คกระเป๋าไปใช้ชีวิตต่างแดน ห้า เดือน แปด เดือนนะคะ รีวิวกระเป๋าใบสุดท้ายอันนี้นะคะ จะเป็นใบ carry on ไม่เกิน เจ็ด กิโลกรัม เหตุผลที่เอาใบนี้มาเนี่ยก็คือเผื่อ เผื่อฉุกเฉิน เผื่อว่าตอนจบ contract เราหอบของมาเยอะ เราก็จะได้แบ่งของบางส่วนมาใส่ในนี้ได้ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือจะติดผ้าห่มค่ะ ก็จะเอาผ้าห่ม ส่วนตัวมา มาด้วยทุกครั้งก็จะใช้ใบนี้แหละ เดี๋ยวให้ดู จะบอกว่าผ้าห่มเนี้ยได้มาจากบริษัทเก่า ได้มาจากการจับรางวัลตั้งแต่ contract ที่สองตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ใช้จนมาถึงปัจจุบัน นี่ค่ะ เห็นไหมว่าของทุกอย่างของแจนก็จะใช้กระเป๋าแบ่ง นี่ก็เป็นยังเป็นเสื้อผ้า <laughs> จะใส่ของเบาๆนะ ก็จะพยายามไม่ใส่ของเยอะ จะเฉลี่ยน้ำหนักกัน อ่า นี่ผ้าห่ม <laughs> ด้านหนึ่งก็คือเก็บเป็นผ้าห่ม ผ้าห่มนี่ติดมาก เอาผ้าห่มมาเอง ไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจนะ เราอยากจะเอาผ้าห่มมาแล้วก็เอาผ้าห่มมาเอง ห่มอุ่นๆ นอนหลับสบาย อ่ะ จบรีวิวกระเป๋าลูกเรือแล้วค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ เผื่อจะได้เป็นไอเดียในการแพ็คกระเป๋ายังไงให้เดินทางไกลได้